ปรมัตถทีปนี อรรถกถาขุททกนิกาย จริยาปิฎก ปกิณกคถา ตอนที่สอง อะไรเป็นปัจจัย อภินิหารเป็นปัจจัยแห่งบารมีทั้งหลาย จริงอยู่ อภินิหารใด ยังธรรมสโมทานแปดให้ถึงพร้อม ดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้อย่างนี้ว่า อภินิหารย่อมสำเร็จ เพราะธรรมสโมทานแปดประการ คือ ความเป็นมนุษย์หนึ่ง ลิงคสมบัติหนึ่ง เหตุหนึ่ง เห็นศาสดาหนึ่ง บรรพชาหนึ่ง คุณสมบัติหนึ่ง อธิการหนึ่ง ความพอใจหนึ่ง อันเป็นไปแล้ว โดยนัยยะมีอาทิว่า เราข้ามแล้ว พึงให้สัตว์ข้าม เราพ้นแล้ว พึงให้สัตว์พ้น เราฝึกแล้ว พึงให้สัตว์ฝึก เราสงบแล้ว พึงให้สัตว์สงบ เราหายใจคล่องแล้ว พึงให้สัตว์หายใจคล่อง เรานิพพานแล้ว พึงให้สัตว์นิพพาน เราบริสุทธิ์แล้ว พึงให้สัตว์บริสุทธิ์ เราตรัสรู้แล้ว พึงให้สัตว์ตรัสรู้ ดังนี้ อภินิหารนั้นเป็นปัจจัยแห่งบารมีทั้งปวงโดยไม่ต่างกัน ความสำเร็จแห่งการค้นคว้า การตั้งมั่น การตั้งใจสมาทานบารมีให้สูงขึ้นไป เพราะความเป็นไปแห่งปัจจัยนั้น ย่อมมีแก่พระมหาบุรุษทั้งหลาย ในบทเหล่านั้น บทว่ามนุษย์สัตตัง คืออัตภาพของมนุษย์ เพราะความปรารถนาย่อมสำเร็จแก่ผู้ตั้งอยู่ในอัตภาพของมนุษย์เท่านั้น แล้วปรารถนาความเป็นพระพุทธเจ้า ไม่สำเร็จแก่ผู้ตั้งอยู่ในชาติ มีนาคและครุฑเป็นต้น ถ้าถามว่าเพราะเหตุไร ตอบว่า เพราะสมควรแก่ความเป็นพระพุทธเจ้า บทว่าลิงคสัมปัตติ ความว่า แม้ตั้งอยู่ในอัตภาพของมนุษย์ ความปรารถนาย่อมสำเร็จแก่บุรุษเท่านั้น ไม่สำเร็จแก่สตรี บัณเดาะคือกระเทย นปุงสกะคือไม่มีเพศชายหญิง อุปโตพยัญชนะกะ คือปรากฏทั้งสองเพศ ถ้าถามว่าเพราะอะไร ตอบว่าเพราะเหตุตามที่ได้กล่าวแล้ว และเพราะไม่มีความบริบูรณ์แห่งลักษณะ สมดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันการที่สตรีจะพึงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมิใช่ฐานะมิใช่โอกาสที่จะเป็นได้ เพราะฉะนั้น ความปรารถนาจึงไม่สำเร็จแม้แก่มนุษย์ผู้ตั้งอยู่ในเพศสตรี หรือแก่บัณเดาะเป็นต้น บทว่าเหตุคือถึงพร้อมด้วยอุปนิสัยจริงอยู่ความปรารถนาย่อมสำเร็จแก่มนุษย์บุรุษผู้สมบูรณ์ด้วยอุปนิสัยเพราะเหตุสมบัตินอกนั้นไม่สำเร็จ บทว่าสัทธาลัทสนังคือ ความมีพระศาสดาอยู่เฉพาะหน้า เพราะความปรารถนาย่อมสำเร็จแก่ผู้ปรารถนาในสำนักของพระพุทธเจ้าซึ่งยังทรงพระชนอยู่ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าปรินิพพานแล้ว ความปรารถนาย่อมไม่สำเร็จในสำนักของพระเจดีย์ที่โคนโพที่พระปฏิมา หรือที่สำนักของพระปัจเจกพุทธเจ้าและสาวกของพระพุทธเจ้าเพราะเหตุไรเพราะไม่มีอธิการ คือวิสัยที่ทำยิ่งมีกำลัง ความปรารถนาจะสำเร็จในสำนักของพระพุทธเจ้าเท่านั้น เพราะอธิการนั้นยังไม่ถึงความมีกำลังโดยความเป็นอัธยาศัยอันยิ่ง บทว่าปัปพชาคือ ความปรารถนาย่อมสำเร็จแก่ผู้ปรารถนา ในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ตรัสรู้แล้ว ผู้บวชในสำนักดาบสหรือในสำนักของภิกษุทั้งหลาย ผู้เป็นกรรมกิริยวาที คือผู้เชื่อกรรมและผลของกรรม ไม่สำเร็จแก่ผู้ตั้งอยู่ในเพศคฤหัสถ์เพราะเหตุไร เพราะไม่สมควรเป็นพระพุทธเจ้า เพราะบรรพชิตเท่านั้นเป็นพระมหาโพธิสัตว์ ย่อมบรรลุสัมมาสัมโพธิญาณได้มิใช่เป็นคฤหัสถ์เพราะฉะนั้น ในเวลาตั้งปณิธาน ควรเป็นเพศของบรรพชิตเท่านั้นเพราะเป็นการอธิษฐานด้วยคุณสมบัติโดยแท้ บทว่าคุณสัมปติคือถึงพร้อมด้วยคุณมีอภิญญาเป็นต้น เพราะความปรารถนาย่อมสำเร็จแม้แก่บรรพชิตผู้ได้สมาบัติแปดมีอภิญญาห้าเท่านั้น ไม่สำเร็จแก่ผู้ปราศจากคุณสมบัติตามที่กล่าวแล้วเพราะเหตุไร เพราะสามารถค้นคว้าบารมีได้ พระมหาบุรุษบำเพ็ญอภินิหารเป็นผู้สามารถค้นคว้าบารมีได้ด้วยตนเองเพราะประกอบด้วยอุปนิสัยสมบัติและอภิญญาสมบัติ บทว่าอธิการโรคือมีอุปการะยิ่งจริงอยู่ผู้ใดแม้ถึงพร้อมด้วยคุณสมบัติตามที่กล่าวแล้ว แม้ชีวิตของตนก็สละแด่พระพุทธเจ้าได้ ย่อมทำอุปการะอันยิ่งในการนั้น อภินิหารย่อมสำเร็จแก่ผู้นั้นไม่สำเร็จแก่คนนอกนี้ บทว่าฉันทตา คือพอใจในกุศลด้วยความใคร่ที่จะทำ จริงอยู่ ความปรารถนาย่อมสำเร็จแก่ผู้ประกอบด้วยธรรมตามที่กล่าวแล้ว มีความพอใจมาก มีความปรารถนามาก มีความใคร่เพื่อจะทำมาก เพื่อประโยชน์แก่ธรรม อันทำให้เป็นพระพุทธเจ้าเท่านั้น ไม่สำเร็จแก่คนนอกนี้ ต่อไปนี้เป็นความเปรียบเทียบ เพราะความเป็นผู้มีฉันทะใหญ่ พึงทราบความที่ฉันทะเป็นความใหญ่หลวง ในบทว่าฉันทตานี้ โดยนัยยะมีอาทิดังต่อไปนี้ บุคคลฟังมาว่า ผู้ใดสามารถข้ามท้องจักรวาลนี้ทั้งสิ้น อันมีน้ำท่วมนองเป็นอันเดียวกัน ด้วยกำลังแขนของตนเท่านั้น แล้วจะถึงฝั่งได้ ผู้นั้นย่อมถึงความเป็นพระพุทธเจ้า และไม่ย่อท้อเพราะทำได้ยาก กลับพอใจว่าเราจะข้ามถึงฝั่งได้ ไม่แสดงอาการสยิวหน้าในการนั้นเลย อันหนึ่ง บุคคลฟังมาว่า ผู้ใดเหยียบจักรวาลนี้ทั้งสิ้น อันเต็มไปด้วยถ่านเพลิง ปราศจากเปลวไฟ ปราศจากควันไฟ ด้วยเท้าทั้งสอง สามารถก้าวเลยไปถึงฝั่งได้ ผู้นั้นย่อมถึงความเป็นพระพุทธเจ้า แล้วไม่ย่อท้อเพราะทำได้ยาก กลับพอใจว่า เราจะก้าวเลยไปถึงฝั่งได้ ไม่แสดงอาการสยิวหน้าในการนั้นเลย อันหนึ่ง บุคคลฟังมาว่า ผู้ใดสามารถทะลุจักรวาลทั้งสิ้น ปกคลุมด้วยพุ่มไม้ไผ่หนาทึบ รกรุงรังไปด้วยป่าน้ำและเถาวัลย์ แล้วก้าวเลยไปถึงฝั่งได้ ข้อความละต่อไป ไม่แสดงอาการสยิวหน้าในการนั้นเลย อันหนึ่ง บุคคลฟังมาว่า ผู้ใดที่หมกไหม้ในนรก ตลอดอสงไขยแสนกัป จะพึงบรรลุความเป็นพระพุทธเจ้า แล้วไม่ย่อท้อเพราะได้ยาก กลับพอใจว่าเราจะหมกไหม้ในนรกนั้น แล้วบรรลุความเป็นพระพุทธเจ้า เขาไม่แสดงอาการสยิวหน้าในการนั้นเลย อภินิหารประกอบด้วยองค์แปดนี้อย่างนี้ โดยเนื้อความพึงทราบว่า จิตตุปบาทที่เป็นไปอย่างนั้น เพราะประชุมองค์แปดเหล่านั้น จิตตุปบาทนั้น มีการตั้งใจแน่วแน่ เพื่อสัมมาสัมโพธิญาณโดยชอบนั่นเอง เป็นลักษณะ มีความปรารถนา มีอาทิอย่างนี้ว่า โอ เราพึงตรัสรู้พระสัมมาสัมโพธิญาณเป็นลำดับไป เราพึงยังประโยชน์สุขให้สำเร็จแก่สัตว์เป็นลักษณะ มีความเป็นเหตุแห่งโพธิสมภารเป็นปัจจุปฐาน มีมหากรุณาเป็นปทัฏฐาน หรือมีอุปนิสัยสมบัติเป็นปทัฏฐาน พึงเห็นว่าบุญวิเศษอันเป็นมูลแห่งธรรม อันทำให้เป็นพระพุทธเจ้าทั้งปวง เป็นความเจริญอย่างยิ่ง เป็นความงามอย่างยิ่ง เป็นความสง่าหาประมาณมิได้ โดยความเป็นไปปรารภพุทธภูมิ อันเป็นอจินไตย และประโยชน์ของสัตวโลก อันหาประมาณมิได้ อันหนึ่งพระมหาบุรุษ พร้อมด้วยการบรรลุนั้นแล เป็นผู้ชื่อว่า หยั่งลงสู่การปฏิบัติ เพื่อบรรลุมหาโพธิญาณ ย่อมได้สมัญญาว่าพระโพธิสัตว์ เพราะมีสภาพไม่กลับจากนั้น เพราะบรรลุความเป็นของแน่นอน ความเป็นผู้เอาใจใส่สม่ำเสมอ ในสัมมาสัมโพธิญาณโดยภาวะทั้งปวง และความเป็นผู้สามารถศึกษาโพธิสมภาร ย่อมตั้งอยู่พร้อมแก่พระมหาบุรุษนั้น จริงอยู่ พระมหาบุรุษทั้งหลาย ค้นคว้าบารมีทั้งปวงโดยชอบ ด้วยยังอภินิหารตามที่กล่าวแล้วให้สำเร็จ ด้วยบรรลุพระสัพพัญญุตญาณ อันมีเพศเป็นเบื้องต้น ด้วยสยัมภูญาณ แล้วบรรลุโดยลำดับด้วยการถือมั่น เหมือนสุเมธาบัณฑิต ผู้บำเพ็ญอภินิหารไว้มาก ปฏิบัติแล้ว ดังที่ท่านกล่าวไว้ว่า ดูเถิด เราค้นหาธรรม อันทำให้เป็นพระพุทธเจ้าจากที่นู่น ที่นี่ ทั้งเบื้องบน เบื้องต่ำ ตลอดสิบทิศ จนถึงธรรมธาตุ เมื่อเราค้นหาในครั้งนั้น ได้เห็นทานบารมีเป็นอันดับแรก ได้ยินว่า พึงทราบปัจจัยสี่ เหตุสี่ และพละสี่ แห่งอภินิหารนั้น ในอภินิหารนั้น ปัจจัยสี่เป็นอย่างไร พระมหาบุรุษในโลกนี้ ย่อมเห็นพระตถาคต ทรงกระทำปาฏิหาริย์น่าอัศจรรย์ ไม่เคยมีด้วยพุทธานุภาพยิ่งใหญ่ จิตของพระมหาบุรุษนั้น ย่อมตั้งอยู่ในมหาโพธิญาณ กระทำปาฏิหาริย์นั้นให้เป็นอารมณ์ เพราะอาศัยพระตถาคตนั้นว่า พระผู้มีพระภาคเจ้ามีธรรมน่าอัศจรรย์ ไม่เคยมี และอานุภาพเป็นอจินไตยอย่างนี้ เพราะรู้แจ้งแทงตลอดธรรมธาตุใด ธรรมธาตุนี้มีอานุภาพมากหนอ พระมหาบุรุษนั้น น้อมไปในสัมโพธิญาณนั้น ทำธรรมธาตุนั้นให้เป็นปัจจัย อาศัยการเห็นมหานุภาพนั้นนั่นแล ย่อมตั้งจิตไว้ในอภินิหารนั้น นี้เป็นปัจจัยที่หนึ่งแห่งมหาภินิหาร มหาบุรุษย่อมไม่เห็นความที่พระตถาคตมีอานุภาพใหญ่ตามที่กล่าวแล้ว แต่ฟังว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นเช่นนี้และเป็นเช่นนี้ ดังนี้ พระมหาบุรุษนั้นน้อมไปในสัมโพธิญาณ ทำธรรมธาตุนั้นให้เป็นปัจจัย อาศัยพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ย่อมตั้งจิตไว้ในอภินิหารนั้น นี้เป็นปัจจัยที่สองแห่งมหาภินิหาร มหาบุรุษย่อมไม่เห็นความที่พระตถาคตนั้นมีอานุภาพใหญ่ตามที่กล่าวแล้ว ทั้งไม่ได้ฟังมหานุภาพนั้นจากผู้อื่น แต่เมื่อพระตถาคตทรงแสดงธรรม มหาบุรุษย่อมฟังธรรมปฏิสัญยุตด้วยพุทธานุภาพ โดยนัยยะมีอาทิว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตถาคตประกอบด้วยกำลังสิบดังนี้ มหาบุรุษนั้นน้อมไปในสัมโพธิญาณ ทำธรรมธาตุนั้นให้เป็นปัจจัย อาศัยพุทธานุภาพนั้น ย่อมตั้งจิตไว้ในอภินิหารนั้น นี้เป็นปัจจัยที่สามแห่งมหาภินิหาร มหาบุรุษย่อมไม่เห็นความที่พระตถาคตนั้นมีอานุภาพใหญ่ตามที่กล่าวแล้ว ทั้งไม่ได้ฟังอภินิหารนั้นจากผู้อื่น ทั้งไม่ได้ฟังธรรมของพระตถาคต แต่เป็นผู้มีอัธยาศัยกว้างขวาง มีความตั้งใจงาม คิดว่าเราจะรักษาวงของพระพุทธเจ้า แบบแผนของพระพุทธเจ้า ประเพณีของพระพุทธเจ้า ความเป็นธรรมของพระพุทธเจ้า แล้วสักการะเคารพนับถือบูชาธรรมเท่านั้น ประพฤติธรรม น้อมไปในสัมโพธิญาณ ทำธรรมธาตุนั้นให้เป็นปัจจัย อาศัยธรรมนั้น ย่อมตั้งจิตไว้ในอภินิหารนั้น นี้เป็นปัจจัยที่สี่แห่งมหาภินิหาร เหตุสี่แห่งมหาภินิหารเป็นอย่างไร มหาบุรุษในโลกนี้ ตามปกติเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยอุปนิสัย สร้างสมอธิการะในพระพุทธเจ้าทั้งหลายในครั้งก่อน นี้เป็นเหตุที่หนึ่งแห่งมหาภินิหาร ยังมีข้ออื่นอีก มหาบุรุษตามปกติเป็นผู้มีอัธยาศัยกรุณา น้อมไปในกรุณา ประสงค์จะนำทุกข์ของสัตว์ทั้งหลายออกไป สละกายและชีวิตของตน นี้เป็นเหตุที่สองแห่งมหาภินิหาร ยังมีข้ออื่นอีก มหาบุรุษเพียรพยายาม ไม่เบื่อหน่ายจากวัฏทุกข์ แม้ทั้งสิ้น และจากการประพฤติกิจที่ทำได้ยาก เพื่อประโยชน์แก่สัตว์ตลอดกาลนาน ไม่หวาดสะดุ้ง ตลอดถึงสำเร็จประโยชน์ที่ปรารถนา นี้เป็นเหตุที่สามแห่งมหาภินิหาร ยังมีข้ออื่นอีก มหาบุรุษเป็นผู้อาศัยกัลยาณมิตร ผู้ที่ห้ามจากสิ่งไม่เป็นประโยชน์ ให้ตั้งอยู่ในสิ่งเป็นประโยชน์ นี้เป็นเหตุที่สี่แห่งมหาภินิหาร พึงทราบอุปนิสัยสัมปทาของมหาบุรุษดังต่อไปนี้ อัธยาศัยของมหาบุรุษนั้น น้อมไป โน้มไป โอนไปในสัมโพธิญาณโดยส่วนเดียวเท่านั้นฉันใด การประพฤติประโยชน์แก่สัตว์ทั้งหลายก็ฉันนั้น เพราะมหาบุรุษนั้นทำความตั้งใจแน่วแน่เพื่อสัมโพธิญาณในสำนักของพระพุทธเจ้าในกาลก่อน ด้วยใจและวาจาว่าแม้เราก็จะเป็นเช่นกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พึงยังประโยชน์สุขให้สำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายโดยชอบนั่นแล มหาบุรุษมีอุปนิสัยสมบูรณ์อย่างนี้ ความวิเศษใหญ่ การกระทำต่างใหญ่ ด้วยสาวกโพธิสัตว์ และปัจเจกโพธิสัตว์ของมหาบุรุษ ผู้ประกอบด้วยเพศ ปรากฏด้วยอุปนิสัยสมบัติ ย่อมปรากฏจากอินทรีย์ การปฏิบัติ และความเป็นผู้ฉลาด คนนอกนี้มิได้ปฏิบัติเหมือนอย่างมหาบุรุษในโลกนี้ ผู้ถึงพร้อมด้วยอุปนิสัย มีอินทรีย์บริสุทธิ์ มีญาณบริสุทธิ์ มหาบุรุษเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่น มิใช่เพื่อประโยชน์ตน เป็นความจริงดังนั้น คนนอกนี้มิได้ปฏิบัติ เหมือนอย่างมหาบุรุษนั้น ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ เพื่อสุขแก่ชนเป็นอันมาก เพื่ออนุเคราะห์โลก เพื่อประโยชน์ เพื่อเกื้อกูล เพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย อันหนึ่ง มหาบุรุษย่อมนำมาซึ่งความเป็นผู้ฉลาด ในประโยชน์สุขนั้น ด้วยปฏิภาณอันเกิดขึ้นตามฐานะ และเพราะความเป็นผู้ฉลาดในฐานะและอาฐานะ โปรดติดตามตอนต่อไป